สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล 4 ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 612 กันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่า 612 นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสม ราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจ อยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทร 090 นะครับผม 325 1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้คือหมายเลขที่ 26 ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่ 1 กันเลยนะครับผมรายการที่ 1 นี้นะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับ นำใบประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับผมนี่นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับปีพ.ศ. 2507 นะครับผมนี่นะครับจังหวัดสกลนครนะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับพี่ๆมาพร้อมกับเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมเป็นใบใหญ่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูที่ผิวองค์พระกันเลยดีกว่านะครับผมในหมายเลขนี้นะครับ ซูมเข้าไปสักครู่นะครับนี่นะครับผมจะเป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่1นะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับผมองค์นี้นะครับผมนะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับหมายเลขนี้นะครับผมปี 2507 นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผม 1,100 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับจังหวัดสกลนครนะครับผมรุ่นแรกนะครับปีพ.ศ. 2507 นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับลองดูลองชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆในหมายเลขนี้หมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกับเป็นการประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับผมนี่นะครับเป็นใบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมรุ่นแรกปีพ.ศ. 2465 วัดคงคารามจังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรใบใหญ่แบบนี้เลยนะครับท่านใดชอบไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมที่ผมได้มาจากเจ้าของเดิมนะครับก็แบ่งปันให้พี่พร้อมกันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ลงกล้องให้ดูที่เหรียญหลวงพ่อฉุยกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2465 นะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ 1,100 บาทนะครับผม 1,100 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อฉุยนะครับผมวัดคงคารามนะครับผมหมายเลขที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ งดงามมากๆนะครับผม 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผมมาพร้อมกล่องเป็นใบประกาศแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการนะครับผมหมายเลขที่3นะครับอันนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นขุนแผนยอดขุนพลนะครับผมรายการนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมเป็นพระขุนแผนนะครับผมยอดขุนพลนะครับผมรายการหมายเลขที่3นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมเนี่ยนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นเลี่ยมเปิดด้านหลังไว้ตรงนี้นะครับผม องค์นี้นะครับผมด้านหน้าจะเป็นเปิดผิวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมโบราณเลยนะครับนี่นะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับผมขุนแผนยอดขุนพลนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นนะครับสิงห์สามขวัญงาแกะนะครับผมอันนี้เป็นงาแกะเลยนะครับผมของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นสิงห์สามขวัญงาแกะนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมสิ่งสามขวัญนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับผมเหมือนจะมีเป็นสายสิญจน์นะครับแล้วก็จะเป็นผ้าจีวรนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมจากเจ้าของเดิมก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับปิดด้านหลังไว้นะครับ600 บาทนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลข5นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นหลังพัดยศนะครับปี 2518 นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่4นะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆดูนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ปี 2518 นะครับผมหลังพัดยศนะครับผมเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆ พร้อมเลี่ยมนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกใสแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อเก็บผิวขององค์พระนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ที่ระลึกทำบุญอายุครบ 92 ปีนะครับผมพระสังวราวิมลนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมมาพร้อมกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่6นี้นะครับผมเนี่ยนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมจะเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อหามวลสารนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผมใต้ฐานจะมีเป็นฝังตะกรุดอยู่1ดอกด้วยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้หมายเลขที่6ใน EP นี้นะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่7แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับพระครูยานวิราชนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อแดงนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับหมายเลขที่7นะครับผม550 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม550 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับผิวงดงามนะครับผมตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมถ้าหากท่านใดเช่าบูชาไปแล้วนะครับผมได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆ550นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่8แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันนะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับปิดตาปู่โต๊ะหลังยันนะองค์นี้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับผมองค์นี้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผม 550 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีหลังยันนะนะครับผมหมายเลขที่ 8 ใน EP นี้แล้วนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ 9 นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมองค์นี้นะครับเขย่านะครับผมมีเหมือนเป็นกริ่งอยู่ด้านในด้วยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม550 เท่านั้นนะครับผมจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ550 บาทนะครับผมมวลสารน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมวันนี้เป็นใต้ฐานนะครับ อาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับพี่ๆสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่ 9 นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 10 นะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมอันนี้เป็นอยู่ในเลี่ยมเก่าเลยนะครับพี่ๆเลี่ยมโบราณนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา550 บาทนะครับผมสนใจ2รายการให้ในราคาพิเศษที่ 1,000 บาทนะครับพี่ๆพูดคุยกันได้นะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมโบราณเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดนะครับผมชอบความเก่าความเดิมนะครับผมไม่ควรพลาดองค์นี้นะครับนี่นะครับผมใต้ฐานนะครับอาจจะลงกล้องให้ดูได้เท่านี้นะครับพี่ๆเพราะว่าองค์นี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 10 ใน EP นี้นะครับผมรายการถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้เป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา 450 บาทนะครับผม 450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆหมายเลขที่ 11 นะครับผมใน EP นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขที่ 11 นะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการที่ 12 แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผม วัดใหม่อมันตรสนะครับพี่ๆเป็นกรุวัดใหม่นะครับผมสภาพผิวนะครับนี่นะครับดูคราบกุนะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมเอาในราคานะครับ ให้พี่ๆนะครับผมในราคา400 บาทแล้วกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสำหรับพระสมเด็จกรุวัดใหม่อมันตรสนะครับผมรายการที่ 12 ใน EP นี้นะครับนี่นะครับผม500ขออภัยด้วยนะครับผม400 บาทนะครับผมพิเศษใน EP นี้เลยนะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม ถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับผมสามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกรายการนะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่13นะครับผมองค์นี้นะครับ ก็จะเป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะครับพี่ๆ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระผงหลวงปู่เผือกพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขที่13นี้นะครับ550 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม550 บาทนะครับ สภาพผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับผมดูนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆ550 บาทเท่านั้นนะครับ อยู่ในเลี่ยมนี่สวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ องค์นี้ผมเชียร์เลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ 14 นะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับ วัดช้างให้ปี 2505 นะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับ รายการที่ 14 องค์นี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับนี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดหลังหนังสือรายการนี้นะครับ550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นหลังหนังสือนะครับพิมพ์ตัวทอนะครับพี่ๆนี่นะครับตัวทอหลังหนังสือนะครับผมสภาพนะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ550 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 15 นะครับองค์นี้นะครับผมจะมี 2 องค์นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับจะมีเศียรโตนะครับผมรุ่นแรกตรงนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นนะครับ พุทธคุณซ้อนนะครับผมพุทธซ้อนนั่นเองนะครับปี 2509 นะครับผมเศียรโตนี่น่าจะเป็นปีพศ 2500 นะครับนี่นะครับ2เหรียญนี้นะครับผมถ้าพี่ๆนะครับผมสนใจคู่นี้นะครับผมให้900นะครับแต่ถ้าองค์นะครับผมเอาเป็นองค์ละ500 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่พุทธคุณซ้อนกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ คู่นี้900 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับพี่ๆวัดช้างให้ทั้ง2องค์เลยนะครับผมนี่นะครับลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสภาพผิวนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับปีพศ 2509 นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับผม นี่นะครับสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นพุทธคุณซ้อนนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นรุ่นแรกนะครับผมปี 2505 นะครับผมหรือว่าเหรียญเศียรโตหลวงพ่อทวดนั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เอาเป็นปีพศ 2500 นะครับพี่นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการที่ 15 นะครับผม นี่นะครับ ท่านใดถูกใจองค์ใดองค์หนึ่งก็พูดคุยกันได้นะครับผมหรือว่าสนใจ2องค์ก็มีราคาพิเศษให้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามมากๆนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆหลวงปู่เผือกนะครับผมนี่นะครับรุ่นขุดสานะครับผมพระผงหลวงปู่เผือกหมายเลขนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงปู่เผือกนะครับผมองค์นี้เก่าเดิมเลยนะครับพี่ๆดูผิวกันได้นะครับ ดูคราบดินคราบอะไรนะครับผมที่ผิวองค์พระนะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมราคานี้นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่16นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่ 17 นี้นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมกรอบแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับพระสมเด็จนะครับผมที่มีเนื้อหามวลสารนะครับผมสวยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับสวยเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับ งดงามมากๆนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จรายการหมายเลขที่ 17 แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 18 นะครับผมนี่จะเป็น สมเด็จรุ่นแตกลายงานะครับผมพิธีพุทธาภิเษกณวัดระฆังโฆสิตารามนะครับพ.ศ. 2556 นะครับผมองค์นี้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับเป็นรุ่นแตกลายงานะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระนะครับผมออกมาลงกล้องให้ พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมพอดีผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับยังไม่ได้แกะมาชมเลยนะครับพี่ๆคือตอนผมเห็นนะครับผมที่อยู่ในกองนะครับผมก็เหมามาเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลข 18 นะครับผมใน EP นี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450นะครับผมเอา450 บาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับเป็นรุ่นแตกลายงานนะครับผมตรงนี้จะมีเป็นประทับตรานะครับผมระฆังด้วยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับผมจะมีเป็นประทับตราด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามมากันได้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆเปิดแบ่งปันให้ในราคา450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 19 แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมพ.ศ. 2518 นะครับเป็นพระนาคปกที่ฉลองยุคครบ8รอบนะครับองค์นี้นะครับผมที่ผมมีนะครับผมจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆในหมายเลขที่ 19 นี้นะครับผม นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับเป็นนาคปกฉลองยุคครบ8รอบนะครับผมรายการนี้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผมนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ550 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่รายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นปี 2518 นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ 20 แล้วนะครับอันนี้เป็นพระท่ากระดานนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นพระท่ากระดานกรุเก่าเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ 20 นะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระท่ากระดานนะครับผมที่มีสภาพเก่าๆแบบนี้นะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะครับผมที่เปิดผิวด้านหน้านะครับผมแล้วก็เปิดผิวด้านหลังแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ Line @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผมก็090นะครับผม325 1096นะครับผมจะสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะเช่าบูชาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับชินราชใบเสมานะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับพระชินราชใบเสมาหมายเลขที่21องค์นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นเลี่ยมเปิดแบบนี้นะครับผม นี่นะครับพระพุทธชินราชใบเสมารายการนี้นะครับ แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา500บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้นะครับผม500บาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่22นะครับนี่นะครับผมองค์นี้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่22นะครับผมดูนะครับเอาพี่ๆนะครับในราคา450บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมมวลสารนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ450บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเป็นรายการที่22นะครับผมใน EP นี้แล้วนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วชอบใจนะครับรีบโทรนะครับผมรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆ สวยมากๆนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่22นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับผมเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ รุ่นแรกปีพ.ศ. 2507นะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผมนี่นะครับ450บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับพี่ๆเลี่ยมเก็บผิวนะครับเพราะว่าเนื้ออัลปาก้านะครับผมถ้าหากว่าสัมผัสกับอากาศเยอะเกินไปนะครับผม อาจจะสีเป็นสีอื่นได้นะครับพี่ๆอาจจะหม่นๆลงไปนะครับเจ้าของแกก็เลยเก็บเลี่ยมไว้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผมได้มาสภาพก็สภาพพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับรายการที่23นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับสนใจต่อรองได้นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่24นะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญนะครับปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆข้าวหลามตัดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่24ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับ รายการที่ 24 แล้วนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ 25 แล้วก็ 26 นะครับผมรายการรองสุดท้ายแล้วก็รายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมนะครับผมปี 35 ทั้งหมด 2 เหรียญเลยนะครับพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมถ้าพี่ๆนะครับผมสนใจนะครับเป็นแต่ละองค์นะครับผมแบ่งปันให้องค์ละนะครับองค์ละนะครับ600 บาทนะครับผมถ้าหากสนใจคู่นี้นะครับผมให้ที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับนี่ถ้าองค์ละ600 เท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับท่านใจสนใจองค์ใดองค์หนึ่งนะครับผมก็พูดคุยกันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับพี่ๆชื่อรุ่นดีด้วยนะครับผมรุ่นเจ้าสัวนะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับผมรายการรองสุดท้ายนะครับผม นี่นะครับสุสานใต้รักนะครับผมจังหวัดลำปางปี 35 นะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมดูผิวกันได้นะครับเป็นเหรียญนะครับเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมนะครับผม นี่ในรายการที่ 25 นะครับแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทนะครับถ้าหากสนใจ 2 องค์ก็ให้ในราคาที่ 1,000 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ 26 นะครับผมรายการสุดท้ายนะครับใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่นะครับเพราะว่าสีเป็นสีทองแบบนี้เลยนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผม600 บาทนะครับผม2รายการ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ส่งให้ฟรีด้วยนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับนี่นะครับผมไม่ควรพลาดนะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบใจองค์ไหนนะครับหรือว่าสนใจองค์ไหนก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเช่าบูชาก็ได้นะครับสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมก็สำหรับนะครับผมพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับ Line @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ